สวัสดีครับ บทประกวดอ่านทำนองเสนาะ รอบคัดเลือก ระดับอุดมศึกษา กาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด อันตัวเรานี้ จิตจ่ออยู่ที่ ชมมัทนา ผู้เลิศเลอสรร ในชั้นกามาพจร ฟากฟ้า บ่มีใครทัน ตั้งแต่เรามา เกิดในฟากฟ้า พิภพภูมิสวรรค์ เราเห็นต้องจิต คิดอยากเชยควัน แต่โอ้นางนั้น หล่อนไม่ปลงใจ มานวกฉันท์แปด เธอก็แถลงแจ้งกิจมวล ความตะละลวน จริงนะไทย ต่างก็มีเชื่อ เมื่อตริชนาย จึงพลนาย เหตุบามีสม คุณมนาเคืองเรื่องนฤสาร เช่นกะกุมารก่อนก็ระดม เลิกสละแยก แตกคณะกลม เกลียวบานิยม คบดูจะเดิม สวัสดีครับ